Beyond Success บนเส้นทางแห่งความสำเร็จตลอด27ปีพิสูจน์ด้วยยอดขายร,ว, Serbia, รวมกว่า100ล้านบาทมอบรายได้ให้นักธุรกิจกิฟเฟอรีนไปแล้วกว่า44,000ล้านบาทมีจำนวนสมาชิกรวม8.5ล้านรหัสและมีจำนวนนักธุรกิจกิฟเฟอรีนกว่า820,000รหัสเราคืออันดับหนึ่ง ของธุรกิจเครือข่ายแบรนด์ไทยตลอดมา The Number One Thai MLM Brand แข็งแกร่งด้วยฐานการผลิตมีโรงงานถึง3แห่งที่มีศักยภาพในการผลิตสินค้าคุณภาพที่สามารถรองรับการเติบโตได้อย่างไม่หยุดยัง้ง มีระบบสนับสนุนทางการตลาดอันทรงประสิทธิภาพทันสมัยและครบวงจรเพื่อสนับสนุนการทำงานและสร้างความสำเร็จสูงสุดให้นักธุรกิจเกฟเฟอรีนรวมถึงสำนักงานธุรกิจที่ทำหน้าที่กระจายสินค้าถึง105สาขาทั่วประเทศโดดเด่นด้วยการโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแบบครบวงจรยัางต่อเนื่อง สร้างกระแสการรับรู้ในโลกออนไลน์สื่อออฟไลน์และ o อา o ์ออฟ e ฮวันนี้กิฟฟิรีนมียอดจำหน่ายติดอันดับท็อป100ขายตรงโลกในอันดับ47ประจำปี2022และติดอันดับท็อป100ขายตรงโลกยังต่อเนื่องซึ่งสำรวจและจัดอันดับโดยนิตยสาร Direct Selling News สหรัฐอเมริกา The t r a v e l i Awarded Brand เป็นสุดยอดแบรนด์ซ p เปอร์แบรนด์ไทยแลนด์12ปีสนได้รับการรับรองเป็นสถานประกอบการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ Premium มเ r b ร์ Products จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณาสุขรางวัลส่งออกดีเด่น Prime Minister Award จากนายกรัฐมนตรีถึง3สมัย ได้การรับรองเป็นสถานประกอบการดีเด่นรางวัลผลิตภัณฑ์สุขภาพดีเด่นและรางวัลด้านการผลิตดีเด่นอื่นๆอ,อ,อีกมากมายการันตีด้วยรางวัลอย Quality a w a r d ์ดยังต่อเนื่อง21รางวัลได้รับการจัดอันดับเป็นที่หนึง Thailand's Most admired Company 2022-2023เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือที่สุดในกลุ่มขายตรงจากนิตยสาร Brand a g e แข็งแกร่งและทรงพลังด้วยระบบสนับสนุนทางการตลาดที่ทันสมัยและครบวงจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักธุรกิจคิฟฟรีนทั่วประเทศและคู่ค้าใน38ประเทศทั่วโลก จากการผสมผสานทั้งนวัตกรรมและการบริหารแบบไฮบริดทำให้กิฟฟรีนขึ้นแท่นเป็นบริษัท MLM สัญชาติไทยอันดับหนึ่งที่ครองใจคนไทยด้วยความไว้วางใจในแบรนด์และคุณภาพของผลิตภัณฑ์และสร้างนักธุรกิจกิฟฟรีนให้ประสบความสำเร็จอย่างมากมายหลายแสนคนและจะเพิ่มมากยิ่งยิ่งขึ้นในอนาคต today's mission ในวันนี้ เราพร้อมแล้วที่จะขับเคลื่อนองค์กรเข้าสู่ธุรกิจในโลกยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบมาร่วมสร้างความสำเร็จและเติบโตอย่างไม่หยุดยัง้งไปด้วยกันกับเรากิฟฟูรีนยืนหยัดมั่นคงเพื่อชีวิตที่ดีของทุกคนตลอดไป